ต่างกันตรงคิ้วนิดเดียว ผู้ใหญ่ผันรีสอร์ทที่จองตัวไว้แล้ว
พ่อใหญ่ผัน
นายกชาตรีก็จองไว้แล้วเหมือนกัน
เชิญครับฟังให้ดีเงียบฟัง
ของกา
ตบมือด้วยพี่น้องตบมือด้วยฮะ สุดยอดโคตรเพราะเลย
อาใคร
ลาสายพ่อที่ไหนเนี่ย
คนที่ฟัง กันถึง ใหญ่
ไอเด็กเหี้ยมีเล่นกล้องด้วย
เองใจ เพื่อน เท น้ำจริง
เป็นไงเสียง โอ้โหโคตรเพราะไอ้เหี้ย
นี้ ฟ้า
ลูกสุริยาไม่น่าเกิด
นี่อะไร
น้ำตาไหลพ่อที่ไหนเนี่ยรับก่อนนะฮะจากไหน
พ่อใหญ่ผันรีสอร์ทร้องพันนี้มึงยังได้รางวัลอีกเหรอ
ใหญ่ เองใจ เพื่อนเพ
เพื่อนเพพ่อที่ไหน ชอบโภชนารอจ้องอยู่นะตอนนี้นะครับ
จ้องไปอัดเพลงเหรอ
เจ้าจะทำกับข้าวแดกนะ
คอยอยู
มึงก็ร้องได้นี่หว่า
่ โอ้ยเจ้าฟัง
ฟังพ่อที่ไหนเนี่ย
ยิ่ง
เก่ง
ใหญ่
ใหญ่ที่อะไรมึง
เองใจ
ไทยไทย
เพื่อน ไทย คนที่ฟัง
มึงก็ร้องได้
ใหญ่ เองใจเพื่อนเพ
รับรางวัลด้วยลูกนะ
แฟนของคุณรุ่งสุริยาเลยเนี่ย
สถิต
ใหญ่ อานี่ หา คน
ชอบท่อนแยก
ไป ใหญ่ เองใจเพื่อน เพ
ขอบคุณนะขอบคุณซ้อไก่ด้วยนะครับนะครับนะถ้าเกิดซ้อไก่เจอไอ้นี่ก่อนนะครับลูกสุริยาไม่ได้เกิดนะ
รออยู
ดีมาก
่ โอ้ยสาวฟัง
ฟังที่อะไรของมึงกันเนี่ย
นี่นะเก่ง อานี่
ใคร
ไทย
น้ำไหลที่อะไรของมึงวะเนี่ย
คนสิไฟ
โอ้ยสัตว์
มันเยื่อ
ยิ่งใหญ่
ใหญ่
ช่วยเป็นแรงใจ
ใจ ใจ
ดังมา
น้ำมัน
ร้องที่อะไรของมึงวะเนี่ยขอองค์เทวา
ขอ ใกล้
ไอ้ที่นี่ก็ใกล้ไป
นี
ไอ้ตุ่ม่
ฟ้า อาดี ข้าใคร
มึงก็ร้องได้ดีว่า
เสือ
อะไร
สิ่งใจ
จริงใจพ่อที่ไหนนะ
ขอมัน ใหญ่
ไม่ลืมแฟน
ใจ
เกรงใจใคร
เหมือนมันใหญ่
เฮ้ยเฮียพี่เกรงใจด้วย ถ้าเกิดชอบนะครับตบมือให้หน่อยครับนะครับพี่ช่อโภชนา
ชอบโภชนาจากจรัญ 85
นะครับนะโอ้นะครับนะ
เอ๊ะคอมพี่จะโดนไวรัสเปล่าวะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับท่านฟังคนนักร้องดีๆมาเยอะแล้วฟังเฮี้ยๆร้องซะมั่งเป็นไงบ้างครับ
ฮะ นี่เลย มึงจะบ้าเลย
ขอบคุณครับเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาลูก
ใครอะไรนะ
นี่นายกนั่งอยู่
นายกอะไร
ชาตรี
จากไหนจากไหน
ไปไหน
พันตี
จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไร
วัดนนท์
จังหวัดนนท์อ้าว
จังหวัดนนท์นะฮะ
พี่ชาตรีย้ายมาอยู่นนท์แล้วเหรอ
รับรางวัลก่อนลูกรับรางวัลก่อน
นี่พี่ไก่พิษณุโลกเจ้าของหมู่บ้านทิพย์พิมาน
นะครับ
พี่ไก่พิษณุโลก
รับรางวัล
พี่ไก่ใช่ไหม
ไก่ร้องไง
ไก่ ทำไก่จ๋าเอางี้ถ้าเกิดร้องดีเดี๋ยวพี่ไก่จะร้องจะมอบรางวัลให้ไก่จ๋าไก่จ๋าลองดนตรีไม่ต้อง
พี่ไก่
นะ
ดนตรีไม่ต้องพร้อม5 4 3 2ไก่จ๋าร้อง
จิ๋วจ้านะ ไก่ตา ยี่ว่าเสียงไข่
ไอ้สัตว์เอ้ยไก่แดกตุ๊กแกไปแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอบคุณสำหรับรางวัลครับแล้ววันนี้นะมาเรามางานวันเกิดของใครลูกของใคร
ของใคร
นี
ของใคร่
วันเกิดก็
มันเกิดใครมันเกิดใคร มันเกิดใคร
ชื่อท่อ
ช่อพ่อที่ไหนเนี่ย
ชอบพ่อ วันเกิดทรงธรรม
นู่นพี่ทรงธรรมนู่น
ทุกคำพี่ดูนะครับ
ทองคำที่ไหนเนี่ยเฮียนี่พี่ทรงธรรม
ทุกคำ เอาอย่างนี้นะ
คนนี้ไม่ใช่นู่นนั่งอยู่นู่นเสื้อแดงคนไหน
พี่ไปคุยแป๊บนึง
ผม
ไปคุยกันข้างนอกไอ้เข่ง
ฮะ
นี่มึงอาศัยยันหน้าขาวของมึงใช่ไหม
ทำไมฮะ
มึงเจอเด็กกูไหมล่ะ
ใครวะ
อ่ะเฮ้ยมา
ปะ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  อ๋อ
ไอ้สัตว์มันทาหน้าแล้วไม่ขึ้นกับอะไรอยู่
เดี๋ยว
ไอ้นี่ร้องเพลงได้ไหม
พี่พัน
อะไร
อะไรฮะ
มึงเรียกกูมาเนี่ย
อ่าฮะ
มึงถามว่ากูอายไหม
มึงจะอายทำไมคนเยอะแยะ
หน้าไม่ได้ด้วย ที่ผาย ว่ายิ่งทายิ่งเปลืองแป้งไอ้ที่ผายเนี่ย
แม่ครัวครับกับข้าวหมดยังเอาไอ้สองโจรนี้ไปทอดได้เลยนะฮะ
ว้าย ไม่ใช่กบทอด
เดี๋ยวไอ้เหี้ยบอล
ฮะ ครับ
นี่เมื่อกี้มึงยังเรียกพี่อยู่เลย
สัตว์ให้กูทาแป้งอย่างไร
เออ เออ วันนี้
บอกตรงๆวันนี้ ใครถ่ายรูปกูลงเฟซนะ กูด่าจิ๊บโชคโคตรเลย
ไม่รู้อะแต่ของมึงอะอยู่กับกูเยอะ
มึงดูนี่ดูนี่ว่าพี่น้องครับ
อ่ะตัวจริงอะ
อย่าหาว่าเราเอาเด็กพิการมาทรมานครับอันนี้ผมบอกตรงๆเลยว่า
ใช่ที่
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรบอกเข้าไป
พี่สายัณห์ครับผม
ชื่อสายัณครับเป็นลูกของใครลูกของใครเนี่ยใครเนี่ย
อันนี้
ชื่ออะไรเอามันจะไปบอกมันชื่ออะไร
พูดอย่างนี้เดี๋ยวงงนะ
มึงอย่าไปบอกมันมันรู้นี่พ่อเขา
เดี๋ยวกูงง
กูงงอ่ะชื่ออะไรคนนี้นักร้องคนนี้ชื่ออะไร
นี่
สันอะไรสันอะไร
พี่เก่ง
พี่เก่งโอ้พี่เก่งสันอะไรสันอะไรชื่อจริงสัญญา
สายยา
สัญญาพรอะไรลูกพรอะไร
พอจะลาลาลา
โอ้ นี่เลยนะ
เขาร้องเพลงอะไรเขาร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไร
เราเก่งเก่งมากเลยนี่เพราะ
เก่งมากเลยนะมึงเดี๋ยวก่อน
เอาไม่ได้
รู้จักลุงสุริยาไหม
เอาจริงไหมนี่
ลุงสุริเดี๋ยวก่อนลุงสุริยาดังเพลงอะไรเอาอย่าบอกมัน
พี่เก
ลิเกร้องไงร้องลิเกอะไร โอ้โห
โอ้ย อีน้อง
เดี๋ยว
ไอ้
แกกำลังชอบชิบหาย อะไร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 
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้กูเพิ่งรับสาย
ทำไมฮะใครอ่ะ
เจ้านายผมบอกมาว่า
ว่าไงฮะ
ถ้าสายัณห์ พูดดี
ฮะ
พูดเพราะ
ครับ
ท่านทรงกฎสายแก้วที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์ จะมอบรางวัลให้ประมาณ200 บาท
โอ้โหเอาแล้วสบายแล้วกู
เอาจริงมึงเอาจริงใช่ไหม
เอาจริงครับ
เอาคุยกันเอาคุย
ทางแป้งอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาว่าไง
แป้งอะไร
อะไรด้วย
เดี๋ยว
แล้วดูหัว
ฟังก่อนแป้งอะไร
เอาฟังมึงฟังเอามึงเป็นอะไรเป็น
ฮะ
แป้งอะไร
แป้งอะไร
กูเป็นผัวรัตดาวันเจาจง
จบ
นี่
อะไร
ครับ
อะไร
ชื่อวิลลี่ครับ
วิลลี่
ครับ
นักการใช่ไหม
วิลลี่กับใช่ไหม
ครับผม ดีมากไอ้เหี้ยคนปัญญาอ่อนตบหัวกู
พี่น้องครับก็อย่าหาว่าพวกเรานะครับนะก็เป็นเรียกว่าเป็นของเล่นของพวกศิลปินตลกดีกว่า
เป็นการแสดงส่วนหนึ่งมึงเอาเขามาทรมานเขาเปล่าบอกพี่น้องศิลปินเรา
นะ ครับ ครับ เราไม่ได้เอามาทรมานนะอย่างพี่เก่งสัญญาพรลาเนี่ยผมบอกเลยรักเหมือนลูก แล้วก็พี่ช่อแล้วก็ท่านนายกชาตรีแล้วพี่สมชายที่
ใช่ พี่สมชาย หลายๆคนเนี่ยรักมันเหมือนลูก
รักมากนะฮะเจอทีไรต้องเสียตังค์ทุกทีเลย
ฮะ ใช่
แล้ววันนี้ได้ตังค์มาได้รางวัลมาเท่าไหร่ลูกได้รางวัลเท่าไหร่
เงินนี่แม่
ได้เงินให้ใครได้เงินให้ใคร ได้เงินอ่ะเท่าให้ใคร
เงินนี่แม่ไง
ได้เงินเขาให้แม่เขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาได้นะครับไม่ตบมือเขาหน่อยพี่น้องไม่ตบมือหน่อยครับผมนะขอบคุณมากนะครับให้แม่ให้เงินแม่ซื้อกับข้าวแทงไฮโลนะครับผม
แทงจะรอ
ไอ้เหี้ย
นะ
ให้แม่แทงไฮโล
เอางี้วันนี้นะเป็นงานวันเกิดของพี่ทรงธรรมซึ่งเป็นพี่ชายที่แสนน่ารักของพวกเราอีกคนหนึ่ง
ครับผม
นะครับและพี่น้องจะเชื่อแบบไม่รู้ศิลปินตลกวงการศิลปินตลกอย่างพี่มุกกินตามณีเนี่ยรู้ดีว่าน้องสายัณห์นี่เป็นยังไงผมบอกเลยนะเด็กอย่างนี้นะผมบอกเลยนะเมื่อก่อนที่ผมจนมากพี่เล็ก รัตวันจอดจงนี่ทราบดีเลย
ครับ
เมื่อก่อนผมจนมากตั้งแต่เลี้ยงสายัณห์มาแล้วผมบอกเลยนะ
เป็นไงบ้าง
ผมค้าขายผมก็กำไรดีขายขาหมู
ใช่
ขายขาหมูอยู่ที่ตลาดฟู้ดวิลล่า
ใช่
มี2สาขามีฟู้ดวิลล่า1แล้วก็ที่วัดไร่ขิงแล้วหมูของเราเนี่ยออกรายการของคุณต่อยด้วย
จริงเปล่า
จริงๆ
ขายขาหมูหมูร้องยังไง
หมูร้องไงหมูร้อง
ร้องไงนะ โห เอาเหี้ยหมูหรือหมา
เดี๋ยว บอกตรงๆว่าข้าวขาหมูของคุณเก่ง
ไอ้นี่กินประจำ
คุณเก่งบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ครับครับ
นะครับ
นะ
ใครจะแดกก็แดก
ครับ
แต่กูไม่อยากแดกเลย
อ้าว
ไม่พอ มันแหละคุณไม่พอเลย
ขาหมูเขาเป็นเจ้าของร้านมึงนี่
ของเราผมนี่ใคร
ฮะ ก็มันหมาไม่แดกไง
แล้วพวกมึงเยี่ยอะไรมึงไงวะไปตั้งไปตั้งไป
อะไร
มาเมื่อคืนนี้
นี่เดี๋ยวนี่กูเพิ่งรู้เนี่ย
ทำไม
ไอ้ยี่ที่พูดกันรู้เรื่องเหมือนกันนะมึงไอ้ชิบหาย
มันหาหน้าเหมือนกันแล้วไง
พี่น้องครับอย่างเงี้ยครับผมเลี้ยงไว้นะครับเมื่อก่อนผมลำบากไอ้บอลนี่ก็รู้ดีพี่เปียกชินพันธ์ก็รู้ดีผมเลี้ยงมาผมรวยขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆพี่มุกก็ทราบดีตอนนี้ก็เนี่ย งวดที่แล้วให้หวยมาถูกนะครับเนี่ย นี่อันนี้เนี่ยนี่นะครับพี่น้องครับนะฮะ เรียกว่าเลี้ยงเด็กเยี่ยมเหมือนเลี้ยงลูกเจ้าแม่กวนอิมยิ่งเลี้ยงยิ่งรวย
จริงหรือเปล่า
นะครับ งวดที่แล้วก็ได้มา
มึงถูกหวยเหรอ
0 9
09เหรอ
09แล้วข้างบนเนี่ยออกบ้านเลขที่ลูกสายัณห์ตอนนี้โควิดเยอะมากลูกตอนนี้ป้าแย่บอกหวยหน่อยแม่งบอกมาเต็มที่เลย6 6 4 2
เอ้ย642มึงก็ถูกเหรอ
ผมออกมาเต็มๆนั้นได้มา700,000 กว่าบาทนะครับก็เลย
โอ้โหสบายเลยเก่งเลย
ซื้อเหรียญให้เขาเส้นหนึ่งนะแล้วก็แหวนวงหนึ่งนะครับ วันนี้นะเป็นงานของเกิดของพี่ทรงธรรมเผื่อใครจะโชคดีเหมือนผม พี่สมชายนายกชาตรีที่ชอบถูกหวยกันมาทุกคน
คุณสายัณห์ลายไทยน้องแพรว
นี่เลย
ถูกหวยกันเลยนะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะใครจะเชื่อแบบผมไม่ทราบนะครับนะ
ใครมีกระดาษปากกาจดไว้ใครไม่มีกระดาษไม่มีปากกา
ครับ
กดใส่โทรศัพท์ไว้นะ
เชื่อผม
กดใส่โทรศัพท์ไว้
ไม่เชื่อนะถ้าเกิดออกมานี่ผมบอกเลยนะไปเล่นงานวัดบอกหลวงพ่อยังถูกหวยเลย
ใช่หลวงพ่อจำนำโบสถ์เล่นเลยใช่ไหม
<laughs> ลองฟังดูนะลองฟังดูนะครับพี่น้องครับตั้งใจฟังนะครับ เหมือนลูกเจ้าแม่กวนอิมนะยิ่งเลี้ยงยิ่งรวยนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ มันเก่งมันสวดมนต์ทุกคืนนะ สายัณห์ครับ
ครับ
สายัณห์ครับ
ครับ
วันนี้นะให้แขกวิกฤตที่มางานของพี่ทรงธรรมนะลูกนะมึงอย่าไปมองมันให้เขารวยๆทุกคนนะลูก มึงอย่าลูกไอ้สัตว์ผีมาอำอยู่ข้างๆเวทีอย่างนี้ ผีมาแล้วที่ผายก็จะบอกหวยกัน พี่น้องครับลองตั้งใจฟังนะครับสายัณห์ครับ
ครับ
หวยงวดจำวันที่อะไรวะงวดนี้
พฤศจิกา
พฤศจิกาพ่อที่ไหนที่เหี้ย
ฟังก็ได้ไปฟังก่อนพูดกี่พูดอะไร
พฤษภา
พฤษภา
ฟังดีครับพี่น้องครับลองฟังครับอยากให้พี่น้องตั้งใจฟังเผื่อมีตังค์ใช้เหมือนผมสายัณห์ครับ
ครับ
งวดนี้ให้เพื่อนพ้องน้องพี่รวยๆทุกคนนะหวยงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนี้เอา3ตัวนะ จดได้จดจำได้จำนะครับ3ตัวบน16พฤษภาคมนี้3ตัวบน ออกเลข
081
โอ้โห ชัดมากชัดมาก
081 อะไรพี่
งวดที่แล้วยังบอกผมไม่ชัด
เดี๋ยวพี่สมชาย
อะไรฮะ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
พ่อใหญ่พันธุ์รีสอร์ท
ไม่ได้ยินพี่สมชายไม่ได้ยิน
อยากให้เพื่อนพี่สมชายจดพี่ก๊อฟจดให้หน่อย
กดใส่โทรศัพท์ไว้
ไม่รู้ตะกี้ได้ยินเหมือนผมแบบผมได้ยิน081
081
ได้ยินเหมือนกันนะลองฟังดูสายัณห์ครับอีกรอบลูก3ตัวบน16พฤษภาคมนี้3ตัวบนออกเลข
711
โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วใครจะเชื่อมึงเนี่ย
จริงๆผมบอกเลยนะไอการบอกหวยไม่อยากบอก2รอบมันจะเคลื่อนมันเคลื่อนแต่หนึ่งยังอยู่
ไอ้
หนึ่งนี่
ไอ้เคน
อะไร
สามตัวมันอาจไม่แน่ชัดมึงเอาสองตัวดีกว่าชัวร์
2ตัวนี้ผมก็ได้มา500
สองตัวแน่
ซื้อแบบขำๆ09ยันเอาไว้09แล้วกูก็ตีแม่ไอ้สัตว์ตี 09 ลองฟังสายัณห์ครับ2ตัวเน้นๆให้เขารวยๆทุกคนสายัณห์ครับ
มึงบอกพี่น้องเราเลยสองตัว
ครับ
หวยงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนี้2ตัวล่าง2ตัวล่างออกเลข
51
จบเลยจบเลย จบเลยครับนะแล้วชัดมากงวดที่แล้วยังไม่แต่งวดนี้ชัดได้ยินเหมือนผมไหม51 5มาไหม5
5ไม่มี5
5ไม่มี5ไม่มี ลบออกลบออก5กลายเป็นอะไร
50 8
5กลายเป็น8นะ1ยังอยู่ไหม
1เป็น6
1เป็น6ตกลง2ตัวล่างออกเลข
9 2 8
เอาเหอะใครจะซื้อก็ซื้อ
ทำไม
กูไม่ซื้อคนแล้วล่ะ ไอ้ที่ผาย
งวดที่แล้วมันบอกกูปั๊บ
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยขายบ้านเลย
มึงขายไม่ถึงไม่จะบาย
เจ๊งเพราะมันนี่แหละ
ขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับรางวัลที่ให้น้องสายัณไปนะครับนะขอบคุณด้วย
ขอบคุณรางวัลสำหรับน้องสายัณห์นะฮะขอบคุณนะฮะ
นะฮะนะ จริงๆเดี๋ยวเรา